สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้อาจารย์ก็ มีเวลานะครับ บันทึกรายการเพิ่มเติมนะครับ กะว่าจะทำให้เสร็จอีกสักสองลัคนาราศีนะครับ ก็คือลัคนาราศีธนูกับลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้านะครับ การพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีนะครับ ของตัวเองนะครับ สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจข้อความหรือรูปใดๆที่เด้งขึ้นมานะครับ ให้แจ้งเลยครับว่าอยากทราบลัคนาราศี พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่นำข้อมูลนะครับ ลัคนาราศีนะครับ ที่ตรงกับตัวคุณนะครับ ไปเช็คการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ดี หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ ก็สามารถเอาลัคนาราศีของตัวคุณจริงๆนะครับ ไปเช็คนะครับ พื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้นะครับ ในส่วนของข้อที่หนึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สบายใจได้นะครับ ข้อสองนะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์มาพักหนึ่งแล้ว หรือฟังคลิปของอาจารย์แล้วต้องการจะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดแจ้งไว้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ให้นะครับทำตามขั้นตอนนะครับที่แจ้งนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะมาจองคิวดูดวงกับทางอาจารย์นะครับ ก็ให้ทำตามขั้นตอนอ่านนะครับ และปฏิบัติตามให้ชัดเจนนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ข้อสองนี้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับ ในช่วง สี่ เมษายนจนถึง หก มิถุนายน แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพอรินะครับ ตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายนจนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ และจะเข้าสู่เรือนภพปัตตนิตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ถ้ามองภาพรวมง่ายๆเลยก็คือกัมมะอริเนี่ยจะใช้ช่วงเวลานะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยนานที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในช่วงเวลาของการงานณช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่การงานนะครับจะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้นะครับ เราจะได้เตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมเช็ค เตรียมดูให้เรียบร้อยว่าโอเค ณตอนนี้เราทำงานราบรื่นดีพอถึงตอนนั้นไม่มีเกณฑ์ที่มีปัญหาจะมีปัญหาได้จากอะไรบ้างนะครับให้คุณดูเช็คแล้วก็ประเมินสถานการณ์ดูนะครับเพราะอย่างน้อยอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับประกอบนะครับการคิดพิจารณาการตัดสินใจนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel จะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้า สองถึงสาม เดือนอยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านใดที่เคยฟังอยู่แล้วก็ปกติครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าจะได้เตรียมความพร้อมเตรียมรับเตรียมลุยนะครับได้นะครับอย่างน้อยเรารู้ก่อนนะครับเราก็มีสิทธิ์นะครับที่จะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ไม่ยากการงานสรุปอย่างนี้นะครับว่าการงานมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในช่วงเจ็ดมิถุนายนถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับก็ชัดเจนนะครับ ของชาวลัคนาราศีธนูนะครับคราวนี้การงานมันมีมุมมีปัญหาก็จริงและการเงินเป็นอย่างไรการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ช่วงห้าธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับไปจนถึงหนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นกระดุมพระกระดุมพระก็ค่อนข้างชัดเจนการเงินมีเกณฑ์มั่นคงมั่งคั่งนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับตั้งใจลุยให้เต็มที่ยังไงก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับบวกกับดาวประจำตัวนะครับโคจรนะครับมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับในเรือนภพพันธุนะครับตั้งแต่ช่วงแปดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็อยู่ไปยาวๆจนถึงสิบแปดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับของชาวลัคนาราศีธนูด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวพุธเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับสี่เมษายนจนถึงหกมิถุนายนจะโคจรเข้าสู่เรือนภพอลิในช่วงตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนจนถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพปัตตนินะครับตั้งในช่วงยี่สิบหกมิถุนายนจนถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีมุมหนึ่งนะครับที่เป็นช่วงระยะเวลาที่นานนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนนะครับภพปัตตนิโคจรเข้าสู่เรือนภพอลินะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาบ้างในช่วงเวลานี้นะครับก็ให้รู้ไว้นะครับว่าโอเคเราจะได้ตั้งสติเวลาพูดคุยอะไรนะครับด้วยเหตุผลนะครับใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์มันก็จะผ่านในช่วงเวลานี้ไปได้ไม่ยากนะครับเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้มาว่ากันในส่วนของเรื่องนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพหรือแม้แต่อุบัติเหตุในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่ามันเป็นมุมอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บหนักหนานะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับไม่ปรากฏในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับก็ไม่มีปรากฏนะครับเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็ขอให้สบายใจได้นะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้นะครับจะดีมากจะดีน้อยหรือจะถึงจุดที่เราแย่ตกอับ จะมากน้อยอย่างไรนะครับก็ชัดเจนนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมสิ่งจำเป็นที่สุดก็คือคนที่เข้ามาฟัง ในส่วนของลัคนาราศีธนูคุณต้องรู้ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีธนูจริงๆหรือไม่นะครับถ้ายังไม่ทราบก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับสามารถเข้ามาเช็คลัคนาราศีได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สรุปนะครับของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนสั้นๆง่ายๆนะครับการงานมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในช่วงเจ็ดมิถุนายนจนถึงยี่สิบห้ามิถุนายนก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็เตรียมความพร้อมให้ดีอาจารย์มั่นใจว่ายังไงใครที่มีโอกาสได้เข้ามาฟังคลิปของอาจารย์แล้วก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ไม่ยากนะครับการเงินมีเกณฑ์ที่ มั่นคงมั่งคั่งนะครับมีเกณฑ์จากนี้ไปยาวๆเพราะฉะนั้นคือลุยงานให้เต็มที่นะครับมีโปรเจกต์อะไรคิดไตร่ตรองด้วยสติให้ดีแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ลุยนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำชัดเจนนะครับ ที่พูดอย่างนี้บางคนบอกเอ้ยยังไม่เกิดขึ้นเลยมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดตอนนี้ครับคุณต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับตั้งแต่ช่วงห้าธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วครับ ต้องลุยมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีระยะเวลานะครับสโคปของมันอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชัดเจนตามนี้นะครับในส่วนของคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็มีเกณฑ์ที่มีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมายนะครับในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไร อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูสู้ๆนะครับแต่อย่างน้อยชาวลัคนาราศีธนูเองในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จัดถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ดีลัคนาราศีหนึ่งทีเดียวนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูสู้ๆแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับที่สำคัญนะครับ ช่วงวันที่จะบันทึกรายการก็ตรงกับวันศุกร์นะครับที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในส่วนของเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับที่สำคัญถ้าเราดูแลตัวเองดีคนรอบข้างก็จะปลอดภัยคนที่บ้านที่รออยู่ก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนปลอดภัยแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ